สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ลุงน้ำตาลมีภารกิจจะต้องไปหาหมอนะครับ เนื่องจากลุงน้ำตาลมีอาการเบรกไม่อยู่ แล้วก็ไหนๆก็เข้าไปเช็คระบบเบรกแล้ว ลุงน้ำตาลก็จะตรวจภายในไปเลยนะครับ ว่าเครื่องยนต์ของลุงน้ำตาลเนี่ย ก็เลยจะให้ที่อู่ซ่อมเขาเรียกอะไรโอเวอร์ฮอลเครื่องไปเลยนะครับ คือฟิตเครื่องใหม่เลย ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ในการฟิตเครื่องในการเขาเรียกโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ ก็คือให้เครื่องขุมกำลังของเครื่องยนต์ลุงน้ำตาลเนี่ย กลับมาสัก 90 80 90% ก็ยังดี ไปกันเลยครับเพื่อนๆที่อู่ช่างอ้วนนะครับที่บึง ขับออกมาได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลมีอาการคือเบรกไม่อยู่แล้วนะครับ ต่อให้กดเบรกไปจนมิดยังไงก็ไหลไปนี่ครับ ตอนนี้กดเบรกจนมิดแล้ว แต่รถก็ยังไหลไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะประคองลุงน้ำตาลนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินไปแล้วก็คานเกียร์1เกียร์2ไปนะครับ ให้ไปถึงที่อู่ ซึ่งเวลาจะเบรกก็เทคนิคการเบรกก็คือเบรกเท้าเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เวลาเราขี่ช้าๆไปเนี่ย เวลาเราจะเบรกก็ใช้เบรกมือครับ ในการช่วยการเบรกใช้เบรกมือช่วยนะครับ ในการที่เราจะเบรกมันก็จะช่วยได้ ก็คานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงอู่ก็อีกหลายกิโลอยู่นะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ว่าจะไปถึงอู่ได้โดยสวัสดิภาพหรือเปล่า นี่กำลังรื้อเครื่องลุงน้ำตาลอยู่นะครับ เพื่อนำไปที่เอาลูกสูบไปเทียบ เพื่อซื้อลูกสูบใหม่มาใส่นะครับ
ได้ที่มาลงนะได้ไปเลยที่มา
อีกไม่นานลุงจะฟิตนะครับ ลุงจะกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง หลังจากที่ นำลุงน้ำตาลมาจอดอยู่ที่อู่ช่างอ้วนนะครับ ก็ให้ช่างอ้วนถอดลูกสูบถอดเครื่องออกมา และถอดลูกสูบออก และนำเครื่องนะครับไปตีปอก ทีแรกว่าจะเปลี่ยนลูกสูบใหม่ด้วย แต่ทีนี้ ทาง โรงกลึงที่เอาเครื่องลุงน้ำตาลไปตีปอกนะครับ ก็หาลูกสูบให้ไม่ได้ ก็เลย เป็นเหตุให้ต้องใช้ลูกสูบตัวเก่า ซึ่ง ทางช่างอ้วนก็บอกว่า ลูกสูบตัวเก่าเนี่ย ก็สภาพตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80-90% ก็ยังถือว่าใช้งานได้อีก ยาว ก็เลย ตีปอกเปลี่ยนแหวน แล้วก็ ทำ เครื่องให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คือที่ไม่ได้เปลี่ยนก็แค่ลูกสูบอย่างเดียว ส่วนตอนนี้ก็ยังเป็นก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ลูกสูบนะครับ ซึ่งช่างอ้วนกับลูกชายเนี่ยก็กำลังใส่ลูกสูบอยู่นะครับ ซึ่งการใส่ลูกสูบเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี นี่นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งอะ ที่จะเป็นตัวบีบแหวนบีบอะไร แล้วก็ค่อยๆตอกลูกสูบเข้าไปในปอกที่ตีเข้ามาใหม่ ก็ ตอนนี้ช่างอ้วนก็ได้เร่งทำให้ ลุงน้ำตาลกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนะครับ ก็เนี่ยจะดูว่าตอนนี้กำลังใส่ลูกสูบไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่พวก ก้านชักพวกอะไรพวกนี้ ซึ่งก็ ลุงน้ำตาลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนการใส่ตรงจุดนี้ แล้วเดี๋ยว หลังจากใส่ประกอบทุกอย่างเสร็จเนี่ย ก็น่าจะ เอาไปใส่นะครับ ระหว่างที่ใส่เนี่ยจะเห็นว่าช่างอ้วนเนี่ยจะหยอดน้ำมันเครื่องนะครับ ไปตามจุดต่างๆ เพื่อ ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไปหล่อเลี้ยง อุปกรณ์ภายในทุกส่วนนะครับ เพราะว่า หลังจากนำไป ตีปอกนะครับ ไปกลึงอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ทุกส่วนในเครื่องเนี่ยก็จะเป็น แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมัน ระหว่างที่ประกอบช่างอ้วนจึงต้อง หยอดน้ำมันไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกส่วนอุปกรณ์ทุกส่วนในเครื่องของลุงน้ำตาลเนี่ย มีน้ำมันเกาะไว้ เวลาสตาร์ทเวลาอะไรจะได้ไม่มีปัญหานะครับ
หมูกรอบเดิม
ประกอบ
จะอยากกิน ฮะ เอาได้กินยังเรา
ไม่อยากก็ไม่ต้องกิน
น้อยบอกใกล้แล้วว่าอยากเขา โอ้
ขั้นตอนการประกอบ
ได้ยัง ทางน้ำเนี่ย มีรูเดียว
อย่าบอกมันเคยเปิดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
น่าจะเคยเปิดมาแล้ว
เปิดเลย
แล้วใส่ประเก็นคนละรุ่นไหม
ใส่เขาไม่ได้ดู เหมือนเราเนี่ย
ถ้าทางน้ำมันเปิดไม่ครบมันจะเป็นไง
ฮะ
ตัน
ก็ตันไป
ระบายไม่ได้
น่ะเหมือนนั่นนะ
แสดงว่าเขาเปลี่ยนประเก็นมารอบแต่ว่า
ทางน้ำไอ้รูพวกเนี้ยมีแค่
ไม่ได้เจาะรู
รูเดียว
ไม่ได้เจาะรูใช่ไหม
ไอ้ตัวนึง น็อตตัวใหญ่ตัวนึง ไปเลย
อุปสรรคระหว่างวันนะครับตอนนี้ไม่รู้หน้าอะไรเนี่ยฝนตก ลุงก็เลยยังต้องหยุด การใส่เครื่องไว้ก่อน ตอนนี้ก็ ยกไว้เตรียม เอา เครื่องใส่เกียร์นะครับเนี่ย แต่ก็ต้องหยุดเพราะฝนตกนะครับตอนนี้ รอแป๊บนะลุง เดี๋ยวก็เสร็จ หลังจากที่ฝนกระหน่ำลงมานะครับ ก็ ต้องหยุดการประกอบ เครื่องของลุงไว้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่ เอาเครื่องนะครับ เข้าประกอบกับชุดเกียร์ด้านในนะครับ ก็ ต้องหยุดไว้ก่อน ซึ่ง เดี๋ยว วันนี้ก็ต้องขอจบ EP นี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนตกลงมาอย่างนี้ก็คงยังทำอะไรไม่ได้ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ในการ ประกอบร่างให้ลุงน้ำตาลเนี่ย เดี๋ยว จะมาถ่ายทำต่ออีกทีนะครับ ซึ่ง ก็หวังว่าลุงน้ำตาลเนี่ย จะฟื้นคืนชีพมาแล้วกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ซึ่งก็หวังแค่ประมาณ 80-90% นะครับ ให้เครื่องของลุงเนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพ 80-90% เพื่อ จะได้ 1. ประหยัดน้ำมัน 2. อัตราการเร่งก็จะได้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ 3. ก็คือ เพื่อเพิ่มความสบายใจนะครับในการเดินทางในระยะไกลๆนะครับ ก็ หวังว่าลุง จะกลับมากระชุ่มกระชวย กระปรี้กระเป๋าอีกครั้งนะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยว EP หน้า ประกอบเสร็จก็จะพาเพื่อนๆไปดูการเทสลุงน้ำตาลนะครับ ว่าจะงองแงอะไรหรือเปล่า ยังไง EP นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการรับชม ก็เดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่ในการเทสลุงน้ำตาลนะครับ สวัสดีครับ